ครับเราจะไปอีกหนึ่งรายการครับก็ปิดก่อนปีใหม่เหมือนกันครับก็คือการแข่งขันฟุตบอลไทยรอยัลคัพครั้งที่เจ็ดที่สนามวิชุปารามอินทราสี่สิบหกครับ ไปชมภาพข่าวคู่ชิงชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลไทยรอยัลคัพครั้งที่เจ็ดเป็นการพบกันระหว่างทนายความมหานครพบกับทางด้านชมรมทนายความชลบุรีทั้งสองทีมก็ชนะคู่แข่งขันแบบดวลจุดโทษมาเหมือนกัน ทนายความชลบุรีอยู่ในชุดเข้มฝั่งทางด้านทนายความมหานครอยู่ในเสื้อสีเขียว ในเกมคู่ชิงชนะเลิศทั้งสองทีมก็ผ่านรอบรองชนะเลิศแบบเข้มข้นนักเตะค่อนข้างที่จะล้าเรื่องความสดก็หดหายไปทีมทนายความชลบุรีเหนือกว่าบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องจบเกมนี้ชนะสามประตูต่อศูนย์ ครองแชมป์ในการแข่งขันครั้งที่เจ็ดแผงหน้าของทนายความชลบุรีโดดเด่นทำให้ทีมประสบความสำเร็จหนึ่งนักเตะได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมในรายการนี้ด้วย
ชื่อวรวุฒิพิมพ์เงินครับความรู้สึกครับของเกมวันนี้ก็ทีมทนายความมหานครก็เล่นได้ดีครับยากลำบากมากครับที่จะชนะแต่ว่าเราพวกเราก็ รวมตัวกันยังไม่นานครับก็ฝึกซ้อมกันแล้วก็ทิศทางของของทีมเป็นไปด้วยดีครับ
การจัดการแข่งขันเป็นอย่างไรบ้างครับ
จัดการแข่งขันทั้งสนามทั้งฝ่ายจัดทุกอย่างดีมากครับเป็นระบบดีมากครับ
ผมชื่ออัธพลเพ่งเมืองนะครับ ก็ภาพรวมของทีมก็ดีครับ ถือว่าเล่นกันได้สนุกมากครับ เต็มที่ทุกคนครับ
เป็นไงครับ ปีนี้เข้ามาชิงและเป็นแชมป์ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็เอ่อ เล่นเต็มที่มากครับ
การจัดการแข่งขันเป็นอย่างไรครับ
ดีมากครับ
ดีแบบไหนเอ่ย
เอ่อสตาฟทุกคนนะครับ ดูแลดีครับ น้ำไม่ขาดเลยครับ
ผมนายเอ็มไพสายสมบัติมาจากชมรมทนายความฟุตบอลชลบุรี ก็ทัวร์นาเมนต์นี้ก็เตรียมทีมกันเต็มที่แล้วก็น้องๆเพื่อนๆนะพี่ๆช่วยกันนะครับ จนทีมประสบความสำเร็จ นะครับ เล่นด้วยมีความเป็นระเบียบวินัยนะในส่วนของผมได้นักเตะยอดเยี่ยมใน ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นส่วนหนึ่ง ของทีมทุกคนน้องๆก็ช่วยกันนะครับ ก็มอบนักเตะยอดเยี่ยมตรงนี้ให้เพื่อนๆน้องๆของทีมผมด้วย แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทนายความของทุกทีมที่ร่วมส่งใน ทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้นะครับทัวร์นาเมนต์หน้าก็ได้เจอกันครับ ขอบคุณมากครับ
ในเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์ลอเยอร์คัพครั้งที่เจ็ดปี สองพันยี่สิบ นี้ โดยการจัดการแข่งขันโดยท่านทนายความดรวิเชียร ชุปไธสงครับ นักเตะยอดเยี่ยมรายการไทยแลนด์ลอเยอร์คัพปี สองพันยี่สิบ ครั้งที่เจ็ดนี้ ได้แก่ นายเอ็มไพสายสมบัติจากชมรมฟุตบอลทนาย ความชลบุรีครับ รางวัลรองแชมป์คว้าเงินรางวัลสามหมื่นบาทได้แก่ทีมทนายความมหานครครับ ขอเรียนเชิญครับทีมทนายความมหานคร
ด้วยความสามัคคีของนักเตะในทีมชมรมทนายความชลบุรีนะครับก็หยิบแชมป์ครั้งที่เจ็ดไปครองนะครับและก็เงินรางวัล ห้าหมื่น บาทและถ้วยเกียรติยศด้วยนะครับในขณะที่ประธานจัดการแข่งขันครับดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์ก็ได้พูดถึงรายการนี้และขอบคุณทีมต่างๆนะครับแล้วก็ปิดการแข่งขันก่อนปีใหม่ครับเราจะเบรกกันตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเบรกที่สองครับไปนั่งพูดคุยกับเจ้าของสนามเฟลนพาวเวอร์นะครับหรือป๋าติ๊กนั่นเองนะครับจากหนุ่มโรงงานนะครับมาเป็นเจ้าของสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับด้วยความอุตสาหะนะครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
ทีมแชมป์ฟอร์มเขาดีนะเขาเล่นคงที่คงวา ฟอร์มเขาดีต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่แมตช์แรกๆครับขอขอบพระคุณนะฮะผู้จัดการทีมทีมฟุตบอลทุกทีม แล้วก็นักกีฬาฟุตบอลกองเชียร์ที่เข้าร่วมแข่งขัน แล้วก็ให้การสนับสนุนในการแข่งขันครั้งนี้ เราได้ร่วมกันในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นะไทยแลนด์ครั้งที่เจ็ด ในครั้งนี้ก็การการแข่งขันก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกประการนะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้าเราจะพบกันอีก เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่านะทุกทีมนะได้มีการพัฒนาฝีเท้าคู่คี่สูสีกันเป็นอย่างยิ่ง จากการสังเกตเนี่ยนะทุกทีมเนี่ยเล่นสูสีกันมากครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้า พวกเราจะช่วยกันพัฒนาฝีเท้าให้สูงยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณครับ